ต้องขอสวัสดีทุกท่านนะครับก็คือในช่วงเวลานี้ผมคิดว่าหลายๆท่านก็อาจจะพอทราบสถานการณ์นะครับที่น้องอั๋นนะครับจักริน นิลกำแหงนะครับถูกงูจงอางกัดนะครับเนื่องจากว่าเรามีการ ขอบริจาคเลือดนะครับโดยเฉพาะกรุ๊ป A นะครับก็คือตอนนี้เนี่ยปริมาณเลือดก็ได้พอเพียงแล้วนะครับ คือวันนี้เนี่ย ตั้งใจจะอธิบายเนื่องจากว่า มันมีการลงข่าวนะครับแล้วก็มีหลายๆคนบางท่าน ก็อาจจะไม่ได้ให้กำลังใจคือกำลังใจเยอะล้นหลามมากอันนี้ต้องขอบคุณมากๆแต่ก็จะมีบางท่านที่ อาจจะเป็นลักษณะว่าสมควรแล้วนะหมองูตายเพราะงูนะครับหรือนะครับแม้กระทั่งอะไรต่างๆนานาที่โอเคไม่เป็นไรคือมันคือความเห็นนะครับมันอาจจะเกิดจากความไม่เข้าใจนะครับดังนั้นเนี่ยในวันนี้เนี่ย เราก็จะมาอธิบายให้ท่านได้เข้าใจกันนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับซึ่งในวันนั้น มันก็จะเป็น ปกตินะครับของการอบรมอสรพิษวิทยาคือครั้งนี้เนี่ยเราก็ได้มีการอบรมทางโซนภาคเหนือนะครับทุกอย่าง ดำเนินไปได้อย่างแบบคือดีมาก
ดีมาก perfect
ดีมากทุกคนสนุกนะผู้เข้าอบรมนะแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่กรมอุทยานนะครับที่จะมารับความรู้เพราะว่ามันมีเคสที่เจ้าหน้าที่กรมอุทยานโดนงูกัดแล้วก็ต้องตัดขาตัดนิ้วนะครับเขาก็เลยอยากได้ความรู้คือมันเป็นงานที่เรารู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จมากๆเพราะว่าในขณะที่เราต้องให้ความรู้ผู้เข้าอบรมนะเราก็ต้องให้ความรู้เจ้าหน้าที่ไปด้วย
ใช่ครับ ใช่ เจ้าหน้าที่ใช่
ทุกอย่างเสร็จสิ้นลุล่วงได้ดีผู้เข้าอบรมกลับไปแล้วเจ้าหน้าที่กลับไปแล้วก็คือมันจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องเก็บของ
เก็บของ
บังเอิญก็คือมีการแจ้งเหตุนะว่ามีงูเข้าบ้านตอนแรกไม่ทราบว่างูอะไร นะครับซึ่งปกติที่นี่เข้าไปบ่อยจะเป็นพวกงูเห่า
ใช่ครับ
งูสิงงูเหลือมงูหลาม
ง ถูกต้อง
นะครับเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากคราวนี้ด้วยความที่หลายคนยุ่ง น้องอั๋นนะครับก็อาสานะครับที่จะเข้าไปดำเนินการจับ
การให้
นะครับซึ่งน้องอั๋นก็ได้ไปกับดีซึ่งตรงนั้นสถานการณ์เป็นยังไงอันนี้ก็ต้องลองถามดีว่าตอนไปถึงเป็นยังไงบ้างครับตอนที่ไปจับ
ก็ไปถึงก็ไปจับ ก็งูครับมันก็อยู่ในลักษณะที่ว่าไม่ได้หนีไม่ได้เลื้อยหนีไปไหน
อืม อือฮึ
ก็ดำเนินคือจับแบบง่ายๆครับจับง่ายๆปลอดภัย
อือฮึปลอดภัย ครับ
คือแต่จังหวะนั้นน่ะคือไม่ได้เอาอุปกรณ์หรือไอ้อุปถุงผ้าไปใส่
ถุงผ้า อือฮึ
ครับก็เลยหากระสอบแถวนั้น
อือฮึ
กระสอบแถวนั้นก็เป็นกระสอบแบบ <chuckles>
กระสอบปุ๋ย
กระสอบปุ๋ยเก่าๆอะไรที่วางพอใส่ได้มาก่อนก็เลยใส่มา
ครับ
ครับก็กะว่าจะไปถึงที่ศูนย์ก็
อืม
จะเอาไปเปลี่ยน
เปลี่ยน
ใส่ถุงผ้าเพื่อ ให้รัดกุมมากขึ้นปลอดภัยมากขึ้น
ครับ อือฮึครับ
ครับผม พอมาถึงศูนย์อย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
ก็ทำการเปลี่ยนครับ
อืม
เปลี่ยนจังหวะที่เปลี่ยนเอางูใส่กระสอบครับ ก็ใส่ตามปกติครับที่เคยใส่นะครับ
เอาหางลงไปก่อน
เอาหางลงไปก่อนแล้วก็เหลือหัว
อือฮึ
จังหวะที่ว่า ถุงนะครับมัน
อือฮึ
แตะพื้นแล้วตัวงูครับ มันไปโดนกับพื้น
อือฮึ
เสร็จทีเนี้ย
อือฮึ
ช่วงจังหวะปล่อยครับ งูมันเด้งตัวขึ้นมา
แล้วก็กัด
กัดเข้าที่แขน
คือต้องอธิบายแบบนี้กระสอบเนี่ยมันจะถูกถักจากเหมือนเป็นพลาสติก
ใช่ เป็น
เล็กๆนะครับถ้าเกิดดันมากๆนะครับมันอาจจะสามารถที่จะทะลุได้อย่างงูเห่ายังทะลุ
ใช่
จงอางไม่เหลือนะครับดังนั้นน้องอั๋นเลยจำเป็นที่จะต้องคือทำตามขั้นตอนของเราคือว่าเอางูใส่สถานที่ที่รัดกุมนะครับซึ่งตรงจุดนั้นเนี่ยต้องอธิบายเลยนะฮะว่า
ใช่ครับ ใช่
ในการเอางูเข้าถุงเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงที่อันตราย บังเอิญส่วนตัวคิดว่า งูมันใหม่หมายความว่าเพิ่งจับมาแล้วก็ตอนจับก็ไม่ได้มีการทำให้มันอ่อนแรงลงก็คือว่ามันขดอยู่เลยจับง่ายๆพอจับง่ายเนี่ยเขามีพละกำลังเต็มที่พอน้องอั๋นเนี่ยเอางูลงไปในถุงผ้า
ใช่ครับ ใช่
จังหวะที่ท้องของงูเนี่ยมันติดกับพื้นคือช่วงนี้ถ้าเกิดว่าใครจับงูจงอางจะรู้ดี ถ้าเกิดว่าท้องก็ติดพื้นเนี่ยเขาจะเกร็งตัว
อ่า
ตั้งรอเลยแต่เนื่องจากว่างูมันเขาเกร็งตัวรอ นะพอเหวี่ยงไปเนี่ยมันไม่ลงเขาดีดตัวสวนขึ้นแล้วก็กัด เข้าที่แขนขวาของน้องอั๋น
แขนขวาใช่ครับ
คือตอนนั้นเนี่ย เอาตรงว่า น้องอั๋นเคยโดนงูจงอางกัดมาแล้วนะครับก็ เป็นคนที่มีอาการแพ้พิษงู นะครับแล้วก็แพ้เซรุ่ม คือตอนนั้นเนี่ยตอนที่ถูกกัดนะอั๋นก็มีอาการตกใจ แล้วก็ ตอนนั้นเหมือนเขาตะโกนมีคนมาบอกทีหลังว่าตะโกนหาพี่
ใช่
นะครับซึ่งตอนนั้นพี่ก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นก็ไม่รู้เห็นว่าถามว่าพี่นิกอยู่ไหนใช่ไหมฮะแล้วก็เจ้าไอซ์วิ่งมาเรียกพอเรียกเนี่ยผมเห็นบาดแผลตอนนั้นก็คือบาดแผลเนี่ย
อ่าฮะ
เห็นเลือดซึมๆ
ซึม
คือบางคนเนี่ยเขามองเห็นไม่ชัดจังหวะถูกกัดเขาก็บอกอาจจะบอกว่ามันถาก
ทักทากใช่
แต่เรื่องแบบนี้เราไม่สามารถที่จะไว้วางใจได้นะครับต่อให้ถากหรืออะไรเนี่ยการตัดสินใจผมก็คือว่าเนื่องด้วยโรงพยาบาลวังทองอยู่ไม่ไกลมากนะใช้เวลา5นาทีก็ถึง
5 นาทีจะถึง
ก็เลยไม่เสียเวลาปฐมพยาบาล คือบางคนไม่เข้าใจว่าเอ้าแล้วทำไมเราต้องสอนวิธีปฐมพยาบาลแต่ว่าครั้งนี้อ่านโดนกัดทำไมไม่ปฐมพยาบาล คือต้องบอกว่าถ้าสถานพยาบาลอยู่ใกล้ไม่ต้องเสียเวลาปฐมพยาบาล คือเอาตรงๆถ้าเราเสียเวลาปฐมพยาบาลอยู่ในเวลานั้น
ใช่
นะครับน้องอั๋นอาจจะช็อกในขณะที่เราปฐมพยาบาลอยู่ก็คือถ้าอยู่ใกล้ไปเลยแล้วก็พยายามเคลื่อนไหวร่างกายให้น้อยที่สุดแต่ปัญหาสำคัญมันอยู่ที่
ใช่
งูจงอางกัดเข้าเส้นเลือดดำ
เส้นเลือดดำ
ซึ่งเส้นเลือดดำเนี่ยก็จะเป็น เส้นเลือดที่เหมือนสามารถนำพิษเข้าสู่หัวใจโดยตรงได้อย่างรวดเร็ว
ครับ
หลังจากที่ขึ้นรถไปเนี่ยพี่ไม่รู้แล้วเหตุการณ์เป็นยังไงดี้ลองอธิบายให้ฟังเพราะว่าดี้นั่งอยู่กับอัน
ครับ
ครับ
ผมก็พาน้องขึ้นรถน้องก็นั่งหน้าครับผมก็จะนั่งประคองไปข้างหลัง
อือฮึ ครับ
ตอนแรกก็น้องก็ยังถามตอบรู้เรื่องผมก็พยายามถามน้องว่า
อืม
อันเป็นไงมั่ง
อืม
เป็นไงมั่งผมก็ถามตลอดถาม
อือฮึ
ช่วงแรกๆนะครับช่วง
อืม
นาทีแรก
ครับ
ครับนาทีแรกหลังจากถูกกัดไปแล้ว1นาทีน้องเริ่มมีอาการไอแล้วน้องก็เริ่มมีอาการจุกแน่นหน้าอก ครับจากไอเป็นจุกแน่นเริ่มมีอาการหืดหอบ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นไปประมาณ นาทีกว่าๆ
อือฮึ
ครับน้องก็เริ่มมีอาการ ตาค้างเก่งตาค้าง แล้วก็ ทีนี้น้องถามตอบไม่รู้เรื่องละคือ
อืม
น้องเก่งแล้วก็ตาค้างน้ำตาไหล ผมก็พยายามจับ
อือฮึ
ชีพจรดูกลัวแบบในเรื่องของหัวใจหยุดเต้น
ครับ
ผมก็เลยจับสักพักน้องก็เริ่มมีอาการแขนอ่อนแรงจากเก่งก็เป็นแขนอ่อนแรงตกลงไป
อืม
แต่ก็ยังมีอาการ ตาค้าง เกร็ง
อือฮึ
แล้วก็หายใจประมาณเหนื่อยหอบ
ครับ
ครับถ้าภาษาทางการแพทย์เขาก็จะเรียกว่าอาการ หายใจเป่าปาก
อืมอืมอืมครับ
ครับ ก็ผมก็พยายามคอยดูชีพจรน้องแล้วก็คอยนั่นตอนนั้นใกล้ถึงโรงพยาบาลละครับพอจังหวะเข้าทางลง
อือฮึ ครับ
ทางเข้าโรงพยาบาล
อือฮึ
ครับ ผมลองจับ คำชีพจรอีกครั้งหนึ่ง
ชีพจร
ตอนแรกผมจับ เนื่องด้วยเกิดอาการแพนิคตกใจด้วยผมก็อาจจะจับไม่โดนในเรื่องของเส้นชีพจร
อืม ครับครับ
ผมก็จับและคำมันไม่เจอ
อือฮึ
ผมก็กลัวน้องจะแบบ
หัวใจวาย
ผมก็เลยทำการปั๊ม
ปั๊ม
บนรถครับ
อืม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 
แต่ช่วงนั้นนะไปอยู่ในระหว่างทางเข้าโรงพยาบาลแล้วหน่อยเดียวก็ผมก็ปั๊มจนไปจอดที่หน้าตึก ER
อืมอืม ครับ ครับ
ครับผมก็ได้อุ้มน้อง รีบอุ้มน้องออกจากรถแล้วก็
ขึ้นเป
ขึ้นเปครับแล้วก็ส่งให้กับ ทางกู้ชีพทางโรงพยาบาลวังทอง
ครับคือตรงนี้ก็จะขอเสริมในเรื่องของความรู้นะฮะว่าทำไมอาการอ่านถึงเป็นแบบนั้นก็คือ งูจงอางเนี่ยเป็นงูที่พิษออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทนะครับแล้วก็เป็นงูพิษที่ด้วยเนื่องจากว่าตัวใหญ่นะครับต่อมพิษก็จะมีขนาดใหญ่ ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือว่าพฤติกรรมการกัดคืองูจงอางเนี่ยถ้างูเห่าบางทีจะมีการฉกปุ๊บแล้วเขาสะบัดออกเลย
ใช่ครับ
นะครับแต่จงอางเนี่ยเวลากัดส่วนมากพอกัดแล้วเขาก็จะล็
ล็อก
อกนะครับก็คือว่าก็จะกัดแน่นแล้วก็จะมีพฤติกรรมในการที่จะเดินเขี้ยวเดินเขี้ยวนี่คือการเดินเขี้ยวเพื่อฉีดพิษเข้าไปเรื่อยๆนะครับเวลาจะกัดเหยื่อหรือศัตรู นะครับซึ่งกรณีนี้เนี่ยมันทำให้ คนที่ถูกงูจงอางกัดเนี่ยมีโอกาสได้รับอันตรายสูงเพราะว่าปริมาณพิษเนี่ยแม้ ความรุนแรงอาจจะถ้าเกิดเทียบกันหยดต่อหยดอาจจะไม่เท่างูเห่าแต่ด้วยปริมาณที่เยอะเนี่ยทำให้ผู้ถูกกัดส่วนมากมีอันตราย นะครับและปัญหาตรงนี้ที่สำคัญไปกว่าในเรื่องของพิษก็คือว่าตำแหน่ง
อืม
ก็คือเข้าเส้นเลือดดำ
ใช่ครับ
นะครับพิษก็เลยวิ่งเข้าสู่หัวใจแบบรวดเร็วนะครับที่สำคัญอีกก็คืออันมีอาการแพ้พิษงู นะครับพอมีอาการแพ้พิษงูเนี่ยทุกอย่างมันยากไปหมดเลย นะครับณตอนที่น้องอั๋นเข้าไปในห้องฉุกเฉิน ตรงนั้นก็คือว่าก็เท่าที่คือผมไปทีหลังนะครับก็จะเห็นว่ามีความพยายามในการที่จะกู้ชีพแบบไม่ลดละ คือต้องบอกว่าอารมณ์นั้นทุกคนช็อกนะทีมงาน ที่ทราบว่าน้องไม่มีชีพจรเนี่ยคือทุกคนแบบ คือแบบว่ารับไม่ได้ทุกคนร้องไห้ปล่อยโฮนะ
ใช่ครับ
คือคุณลองนึกนะว่า สิ่งที่น้องทำคือการเสียสละนะคือการเข้าไปช่วยบรรเทาปัญหา นะครับความเดือดร้อนของคนนะครับช่วย save ชีวิตคนช่วย save ชีวิตงูแต่อุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เสมอบางคนบอกว่าให้ใช้อุปกรณ์คือณตอนนั้นก็คือจังหวะที่ถูกกัดเนี่ยไม่ใช่ในเรื่องของการเข้าจับแล้ว
ใช่
เป็นการในเรื่องของการเปลี่ย
เปลี่ยน
นถุงผ้าซึ่งก็ต้องยอมรับว่ามันมีอาจจะด้วยความเร่งรีบมันก็จะมีการละเลยขั้นตอนบางขั้นตอนเช่นการเปลี่ยนมือในการจับหัวงูจากนอกถุงเพื่อควบคุมหัวไม่ให้เขาดีดมากัดเราได้นะครับน่าจะอาจจะเป็นในเรื่องของความเร่งรีบและความชะล่าใจ
ใช่
นะครับแต่เหนืออื่นใดเนี่ยอยากให้คนทราบว่า เหมือนถ้าเป็นบ้านคุณเนี่ย คุณเดือดร้อนเนี่ยงูจงอางอยู่บ้านคุณเนี่ย ถ้าไม่ได้คนที่คุณบอกว่าสมควรหมองูตายเพราะงูเนี่ยไปช่วย ใครจะมาช่วยคุณ นะผมอยากให้คุณคิดตรงนี้นะคือเขาไปช่วยเหลือคนแต่อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอ
ใช่ครับ
ไม่เคยมีอะไร 100% ครับไม่ว่าจะการทำงานแบบไหนไม่เคยมีอะไร 100% เลยมันจะมีจุดที่เราต้องระมัดระวังงานไฟฟ้างานดับเพลิงงานอะไรมันพร้อมที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ตลอดเวลา และงานพวกนี้ก็เช่นกัน นะครับการที่เด็กคนนึงนะครับที่กำลังอยู่ในวัยสดใสเลยนะเสียสละเอาชีวิตตัวเองไปช่วยสังคมแล้วได้รับอุบัติเหตุกับถูกบางคนซ้ำเติมมาอันนี้ผมต้องบอกว่า รู้สึกไม่ดีเลยนะถ้าเกิดเป็นลูกเป็นหลานเป็นพี่เป็นน้องคุณช่วยเหลือสังคมแล้วไปได้รับอุบัติเหตุแล้วมีคนมาซ้ำเติมคุณจะรู้สึกยังไง
พอเข้าสู่หลักการเข้าเซต CPR
อืมอืมอืม
มันก็จะอยู่ประมาณ 3-4 เซตแรกครับ
ครับ
3-4 เซตแรก
อืม
เครื่องมอนิเตอร์ครับ ของแพทย์เขาได้ทำการสั่งช็อตครั้งแรก
อือฮึ
ช็อตครั้งแรกนะครับ
อือฮึ
ใช้เวลาประมาณ 3 นาทีหลังจาก
อืม
หัวใจหยุดเต้น
ครับครับ
ช็อตครั้งแรก เสร็จแล้วช็อตแล้วแต่ว่า สัญญาณชีพยังกลับไม่มาไม่เต็ม
อืมครับ
ก็คือยัง มันอ่อนเกินไป
อือฮึอืม
ก็ทำการ CPR ต่อไปครับ
ครับ
CPR
อือฮึ
ครั้งที่2ครั้งที่2เนี่ยจะห่างประมาณสัก2นาที
ครับ
2นาทีก็ช็อตอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ครับผมช็อตอีกครั้งหนึ่ง ก็แพทย์ก็ยังเหมือนเดิมครับก็คือสัญญาณชีพยังมาไม่เต็มร้อยก็คือยังอ่อนๆมากครับก็เลย
ครับ ครับ
ทำการปั๊
อือฮึ
ม ประมาณ เข้าที่7ที่8 cycle
ครับ
เข้าที่7ที่8 cycle นะครับก็ทำการช็อตครั้งที่ 3ช็อตครั้งที่3ก็เหมือนเดิมครับเขาชีพจรของเขายังมาอ่อนๆ
ครับ อือฮึ
ครับมาอ่อนๆ ก็แพทย์ก็ได้สั่งให้ทำการ
อืม
CPR ต่อ
อือฮึ
พอ CPR ได้ เกือบ1นาทีประมาณ40วิประมาณนั้นครับมอนิเตอร์ได้จับสัญญาณชีพได้
อือฮึ ครับ
ครับผมก็ สัญญาณชีพมามอนิเตอร์ขึ้นหัวใจ ได้เต้นเองครับเต้นเองแต่ยัง
อืมอืมอืม
ไม่เต็มร้อยครับก็อยู่ที่ประมาณ 70-80% ก็ตอนนั้นก็แพทย์ได้ยืนยันว่า
ครับ ครับ
สัญญาณชีพกลับมาแล้ว
ครับ
ตอนนั้นก็เฮกันทั้งโรงพยาบาลเลย
ใช่คือจำได้ว่าช่วงเวลานั้นเอาตรงๆว่าด้วยความที่ทีมงานเนี่ย
ใช่ครับ
ทุกๆคนก็คือว่าตอนนั้นก็คือว่าเหมือนรับไม่ได้ กับสิ่งที่เกิดขึ้นทุกคนบางคนก็ ร้องไห้อันนี้ก็ต้องพูดตรงๆบางคนร้องไห้บางคนเหมือนกับว่าเหมือน รับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นคือในฐานะที่เอาตรงๆว่าเราต้องพยายามดึงน้องๆไว้ ส่วนตัวผมก็ พยายามเข้มแข็งนะครับเข้มแข็งผมก็จำได้ว่าในช่วงที่ปั๊มขึ้น คือเราก็รู้สึกว่าเราก็ ส่งใจช่วยตลอดเวลานะ ช่วงที่ปั๊มขึ้นเนี่ยคือช่วงเวลาที่เราไม่ไหว นะครับเราไม่ไหวจริงๆคือแบบว่ามันเหมือนว่ามันโล่งเลยนะครับเราจำได้ว่าเรากอดกัน
ใช่
ก็คือเป็นช่วงเวลาที่ มันบีบหัวใจมากๆอะเนาะดิ
ใช่
เรากอดกันแล้วเราก็ โอเคอย่างน้อยน้องกลับมาแล้วเดี๋ยวอื่นค่อยว่ากันทีหลังนะครับคือตอนนั้นทุกคนปล่อยโฮนะหลังจากที่น้องฟื้นขึ้นมานะครับตรงนี้ก็ต้องอธิบายว่าไม่รู้ว่าช่วงที่หัวใจหยุดเต้นเนี่ยประมาณกี่นาที
ช่วงหัวใจหยุดเต้นก็ มันรวมๆแล้ว1 cycle มันตก2นาที
ครับ
2นาทีมันอยู่ประมาณที่ 7-8 cycle
ครับ
ครับ ก็ประมาณเท่าไหร่ครับ2 4
2-3 นาที 7-8 ขึ้น
2 4 6 8 10 12 4
ประมาณ20 นาทีคร่าวๆประมาณ
20 ใช่ประมาณนั้น
ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นปัญหานะปัญหาในเรื่องของภาวะการที่เลือดเนี่ยจะไปเลี้ยงสมอง
อ่า
นะครับแต่ก็ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็เราก็ยังไม่หมดความหวังซะทีเดียวคือหลังจากที่เรากู้ชีพน้องกลับมาได้ก็มีการส่งต่อ
ส่งต่อ
นะครับจากโรงพยาบาลบางทอง
ครับ
ไปที่โรงพยาบาลพุทธชินราชวิษณุโลก
พุทธชินราช
นะครับก็มันจะมีอยู่จังหวะช่วงหนึ่งก็คือว่าแผลน้องเกิดอาการติดเชื้อ นะครับคืออาการติดเชื้อเนี่ยก็เกิดจากการจากพิษของงูนะครับแล้วปัญหาของอาการติดเชื้อมันจะส่งผลต่อเลือดยังไงเราจึงต้องขอบริจาคเลือดครับตรงนี้
ก็คือว่า แผลของน้องอะติดเชื้อแล้วทีนี้มีอาการบวมหนัก
อืม ครับ
บวมหนักจนทำให้แบบอวัยวะแขนที่ถูกกัดเนี่ย
ครับ
มันตกเลือด
ครับ
ตกเลือดแล้ว มันทำให้เลือดเสียไปคั่ง
ครับ
หมอก็ต้องทำการก
เพื่อระบาย
รีดเพื่อระบายเลือดเสียออก
ครับอืม
ในช่วงจังหวะที่กรีดระบายเลือดเสียถ้าเลือดของน้องอะ
อือฮึ
มันเสียมากเกินที่ร่างกายน้องจะรับได้
อืม
ต้องนำเลือดกรุ๊ปเดียวกันเนี่ยครับ
ครับ
เข้ามา
ทดแทน
ทดแทน ครับตอนนั้นก็ต้องหมอก็ต้องขอ ในเรื่องของเลือดที่กรุ๊ปเดียวกับน้อง
ครับ
เข้ามาทดช่วยสำรองทดแทน
ครับ
ไว้
ครับก็คือตรงนี้ก็เลยเป็นความจำเป็นนะครับต้องบอกอันนี้ต้องขอบคุณ ไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนนะครับเป็นเพจต่างๆนะครับเป็นทุกๆคนเลยคือทุกคนแบบเป็นพลังในการช่วยเหลือน้องอั๋นนะฮะมาจากทั่วทุกสารทิศคือตอนแรกอ่ะเราก็ยังไม่คือเรายังไม่อยากที่จะทำให้เกิดความกังวลหรือความวุ่นวายกับใครแต่ว่าด้วยความที่น้องจำเป็นต้องใช้เลือดนะเราจำเป็นแค่ไหนเราต้องหามาให้พอประกาศไปนะครับก็คือเบื้องต้นเนี่ยผมก็จะประกาศในเฟซส่วนตัวไม่ให้มันเอิกเกริกมาก
ใช่
แต่ว่าด้วยความที่หลายๆคนหลายๆเพจนะสื่อมวลชนเนี่ยเขาเห็นความสำคัญเขาก็ช่วยกันแชร์ จนสุดท้ายก็คือว่าก็ตอนนี้ก็ได้เลือดในปริมาณที่เพียงพอแล้วนะครับ
เพียงพอ
ก็ ที่เหลือเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าอาการของอั๋นเนี่ยทรงตัวอยู่ก็คือยังไม่ได้สติ นะครับซึ่งทุกคนก็ ไม่ทิ้งความหวัง นะครับตอนนี้ทุกคนก็อาจจะช่วยกันส่งกำลังใจนะครับแล้วเราก็จะขอในเรื่องของบางคนเป็นห่วงมากนะโทรเข้ามานะครับสอบถามอาการ
คอยสอบถามอาการตลอด
แต่ปัญหาก็คือว่าตอนนี้ที่น้องอยู่เนี่ยมันจะเป็นเหมือนห้องที่มีผู้ป่วยเยอะมาก
ใช่ ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ พยาบาลเนี่ยเขาต้องทำหน้าที่ดูแลผู้ป่วย
ใช่
นะครับดังนั้นเนี่ยพยาบาล ถ้าเกิดว่าต้องมารับสายคือสายโทรเข้ามาหลายสิบสาย คือเข้าใจเลยว่าเป็นห่วงแต่ว่า
ใช่ครับ
ในทางปฏิบัติเนี่ยคือพยาบาลเขาก็จำเป็นต้องรับสายเพราะว่าเดี๋ยวเกิดญาติผู้ป่วยคนอื่นโทรมาถ้าเกิดไม่รับสายก็ไม่ได้แต่ถ้ารับสายมัวรับสายอยู่ก็ไม่มีเวลาดูแลผู้ป่วย
ใช่ ใช่
ดังนั้นเราส่งกำลังใจมาพอนะครับก็เดี๋ยวมีอะไรก็เราจะอัปเดตเรื่อยๆเราอยากให้ เหตุการณ์ในครั้งนี้มันเป็นสิ่งเตือนใจหลายๆคนนะครับว่าเราชำนาญแค่ไหนแต่โอกาสที่เราจะผิดพลาดมันก็มี คือบางคนเขาก็บอกว่าอ้าวแล้วถ้ามันเสี่ยงขนาดนี้มาทำทำไม ถ้าเราไม่ทำงูเข้าบ้านท่าน
แล้วใครจะไปจับ
ใครจะไปจับ นะมันก็ต้องมีคนเสี่ยงอะไรแต่ว่าสิ่งที่เราทำในเรื่องของงานอบรมเนี่ยเราก็พยายามบอกถึงเรื่องของความปลอดภัยพยายามทำ
ใช่
นะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปว่า เรามันไม่มีอะไรในโลกนี้มันเต็ม 100%
ถูกต้อง
นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นสิ่งที่ มันสร้างความเสียใจให้กับทุกคนแล้วก็ ไม่มีใครอยากให้มันเกิดนะครับ ก็หวังว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็จะเป็น บทเรียนเตือนใจที่ดีสำหรับทุกๆคนนะครับแล้วก็ อย่างที่บอกว่าเราก็ช่วยกันส่งกำลังใจให้อั๋น นะครับถ้า สมมุติว่าไม่มีความจำเป็นเราไม่ต้องโทรแล้วกันนะครับเข้าใจว่าเป็นห่วงนะครับไม่จำเป็นต้องมาเยี่ยมนะฮะอาจจะส่งแรงใจกันเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันอาจจะไปรบกวนผู้ป่วยท่านอื่นนะครับไปรบกวนการทำงานของแพทย์พยาบาลนะครับดังนั้นเนี่ยเราอาจจะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ฟังข่าวสารนะครับจากทางเพจนะฮะ Nick Wildlife ที่จะอัปเดตอาการของน้องเรื่อยๆนะครับก็ สุดท้ายเนี่ย มันอาจจะเราอาจจะไม่คาดหวังอะไรสูงมากแต่เราจะไม่ทิ้งความหวังเด็ดขาดนะครับเราก็จะต่อสู้ไปกับน้องอั๋นจนถึงที่สุดนะครับก็หวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้อธิบายในวันนี้จะสร้างความเข้าใจให้กับท่านแล้วก็อาจจะทำให้หลายๆท่านเนี่ย ได้รับประโยชน์จากการ บอกเล่าของพวกเรา นะครับก็ถ้ามีอะไรคืบหน้าจะอัปเดตขึ้นมาเรื่อยๆแล้วกันสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ